สวัสดีค่ะ SP พรพร Family วันนี้มีคลิปวิดีโอเก็บภาพต้นกล้วยค่ะ เป็นกล้วยตานีนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาสีสวยจะเข้มกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ ก็ถือโอกาสเก็บภาพมาให้ชมนี่คือต้นใหญ่ของเขาค่ะ ก็แตกหน่อขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นกล้วยที่งอกขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการปลูก ก็ต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลำต้นก็ค่อนข้างสูงค่ะ เนี่ยค่ะ สูงมากๆ สูงกว่าต้นกล้วยน้ำว้า มากเลย เผื่อท่านใดไม่เคยเห็นก็ เป็นการนำมาให้ได้ชมได้รู้จักกันนะคะ ก็กอนี้กอใหญ่ก็คือเขาจะแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีต้นหนึ่งที่มีลูกด้วยนะคะ ออกลูกออกเครือ ก็ถือโอกาสเก็บภาพมาให้ได้ชมกัน ด้วยความสูงของต้นก็เก็บภาพยากนิดนึง นี่ค่ะ นี่คือเครือกล้วย ลูกเขาก็กินได้นะคะ แต่ว่าไม่นิยมกินเพราะว่าเม็ดเขาเยอะมาก หนึ่งลูกคือเม็ดเกือบจะเต็มลูกอะค่ะ ความหวานก็ได้อยู่นะคะ หวานอยู่ แต่ไม่นิยมกิน ก็เก็บเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่าน เอส พี พรพร Family ขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ